แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่569นับถือ เป็นไข้ลมหนาวหรือซึ่งสือชูยิ้มอย่างเยือกเย็นแล้วดึงดาบในมือหวังต้าเหลียงออกมา หากพวกเจ้าเป็นไข้ลมหนาวข้าก็คงไม่ต้องการชีวิต ว่างถึงขนาดพาพวกเจ้ามารวมกันที่นี่มันมีประโยชน์อะไรกับข้ากันล่ะ ซึ่งสือชูพูดจบก็ได้ยกดาบขึ้นมาชี้ที่พวกขอทาน ลากดาบลงเบาๆทิ้งรอยคมดาบไว้บนร่างกายขอทาน เลือดสดค่อยๆไหลออกมา คนหน้าเท่านี้ไม่ตายหรอก นางให้คนมารวมกันที่นี่เพื่อช่วยเหลือไม่ใช่มาฆ่าเพื่อระบายความแค้น จะเจ้าฆ่าคนขอทานยกมือลูบหน้าตนเองเลือดอุ่นๆไหลลงบนนิ้วก้มหน้ามองสีแดงแล้วพูดอย่าง ตะกุกตะกัก เดิมทีพวกเขาก็หน้าไม่อายอยู่แล้วแล้วพอยามมีเรื่องก็จะปอดแหกเป็นอย่างแรก เวลาส่วนมากก็จะรวมตัวกันเพื่อทำให้ดูน่ากลัว โดยปกติแล้วคนที่เอาแต่อยู่ในเรือนจะไม่เอามีดดาบมาข่มขู่ชีวิตคนอื่นเช่นนี้หากพวกเขาทำผิด อย่างมากก็โดนสักตุบสองตุบแต่ยามนี้ สตรีบ้าตรงหน้าคนนี้ถึงกับกล้าใช้ดาบกับพวกเขา หากไปทำให้โกรธหากไปกวนประสาทเกรงว่าจะเป็นเหมือนการนำชีวิตไปทิ้ง พอนึกถึงตรงนี้ริมฝีปากก็สั่นเทาตักรอกไปกรอกมาแล้วสลบไป ซึ่งสือชูอยากไหลขึ้นสายตาจ้องที่คนก่อปัญหายังมีผู้ใดอยากออกไปอีกหรือไม่ออกไปแบบยืนตรงคง ไม่ได้แต่นอนออกไปก็ทำได้อยู่ซึ่งสือชูพูดมุมปากเผยรอยยิ้มเย็นราวกับว่าหากผู้ใดเอ่ยปากพูดอะไร ชีวิตก็สิ้นอยู่ตรงนี้ ในสถานการณ์เช่นนี้ผู้ใดจะกล้าพูดออกมา ต่างพากันหนึ่งจ้องซึ่งสื่อ สายตาซึ่งสือชูจ้องส่งอวินเห็นหรือไม่คนส่วนใหญ่เมื่อชีวิตตนเองถูกคุกคาม ก็ล้วนแต่จะหวาดกลัวอย่างรวดเร็วจิตใจของคนนั้นควรค่าแก่การศึกษา หากยามที่คนรวมตัวกันก่อความวุ่นวาย เจ้าก็ไม่ต้องกังวลไปให้หาคนที่เป็นผู้นำตรงนั้นออกมาจัดการส่วนคนอื่นๆก็จะแตกกระเจิงออกไปก่อเรื่องอะไรไม่ได้อีก ข้าเรียนรู้แล้วขอรับงอวินพยักหน้า แล้วเก็บรายละเอียดสีหน้าของพวกขอทาน จดจำให้ขืนใจ เขาไม่เข้าใจว่ากระตุใดคนเหล่านี้ถึงมีอากัปกิริยาที่แตกต่างกันแต่โดยรวมแล้วความคิดของทุกๆคนสามารถสืบสาวราวเรื่องไปได้ในเมื่อได้มาที่นี่แล้วก็จะไม่ทำให้ตนเองเสียเปล่าด้วยแขนล้า ซึ่งอวินเดินมุ่งไปที่ห้องต้มยา เตาต้มยานั้นก่อขึ้นจากดินอย่างเรียบง่าย พื้นที่ไว้ต้มยาถูกส่งมาจากด้านนอก ต้องการรักษาโรคให้หายดีอาหารการกินนั้นต้องดีพักผ่อนเพียงพอส่วนสำคัญก็คือต้องกินยาตามไป สรุปก็คือเมื่อต้องเผชิญกับโรคภัยจะต้องพิจารณาถี่ถ้วนในทุกๆด้าน ความจำชงอวินค่อนข้างดีเป็นคนละเอียดต้มยามาไม่รู้เท่าใดใช้พัดลมเพื่อควบคุมไฟทั้งวันจน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ได้คำนวณค่าใช้จ่ายที่ตนเองต้มยาไว้ในหัวแล้ว ค่าใช้จ่ายของวันนี้น่าจะหลายพันตำลึง อีกทั้งยังมีคนถูกส่งเข้ามาอีกไม่หยุดหย่อนค่าใช้จ่ายมีแต่จะเพิ่มมากขึ้น ในใจชงอวินเกิดกังวลขึ้นมาบ้าง เสียเงินหรือไม่ได้เสียเงินนั้นไม่สำคัญสิ่งสำคัญก็คือ เมื่อคนคนหนึ่งสามารถร่ำรวยจนกลายเป็นศัตรูของแว่นแคว้นได้ นั่นเปรียบเสมือนกับต้นกุ้ยช่ายที่โดนตัดเขาไม่อยากโดนตัด ราชสำนักจะมองตระกูลซ่งว่าร่ำรวยมากหรือไม่ ซึ่งอวันรู้สึกว่าความรู้ของตนเองไม่มากพอ แต่คนส่วนน้อยนักที่จะมีใจที่ใหญ่เพียงนี้ สายตาจ้องซ่งสือชูที่จับชีพจรคนป่วยอยู่ด้านในสำหรับท่านแม่ที่อารมณ์ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงง่าย จิตใจเขาก็เปลี่ยนง่ายเช่นกัน ความมืดค่อยๆมาเยือนซึ่งอวินเดินเข้าไปข้างๆซึ่งสือชูมองที่นอนแคบๆที่ปูด้วยหญ้าแห้งแล้วหันไปมองแสงเทียนที่พริ้วไหวแสงมืดไปหน่อยอ่านหนังสือเช่นนี้ตาจะเสียเอา หากมีหลอดไฟของบ้านเราอยู่ที่นี่คงสบายปืน คิดไปถึงจักรยานอะไรกัน มีเพียงแสงไฟก็ถือว่าไม่เลวแล้วการก่อสร้างที่เหลือต้องค่อยๆดำเนินการ ซึ่งสือชูผู้สายตาและจากตำราแพทย์ในมือมีเรื่องหนักใจงั้นหรือ ท่านแม่มีคำกล่าวไว้ว่าความร่ำรวยทำให้เป็นศัตรูของแว่นแคว้นวันนี้ค่าใช้จ่ายของทางเราอย่างน้อยๆก็ประมาณ 4-5 พันตะลึงได้โรคระบาดโรคนี้หากราบรื่นดีก็ต้องใช้เวลาถึง3 เดือนถึงจะจัดการปัญหา ได้หากเป็นเช่นนี้ต้องใช้เงินถึง 400,000 หากถูกตรวจสอบบัญชีท่านไม่กังวลว่าตนเองจะโดนข่มขู่หรือ ซึ่งอวินพูดด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง เงินมากมายถึงเพียงนั้นไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าใดถึงจะหาได้ ร้านของเขาเองรายได้ต่อวันได้ไม่เท่าใดนัก ในเดือนเดือนหนึ่งอย่างมากก็ได้เพียงพันตำลึง เพียงเท่านี้เขาค่อนข้างพอใจ รู้สึกว่าตนเองนั้นสุดยอดแล้ว เพียงแต่ค่าใช้จ่ายในหนึ่งวันของที่นี่เทียบเท่ากับรายได้ของเขาในครึ่งปี เงินพวกนี้ต้องใช้ก่อนถึงจะสามารถหากลับมาได้ แต่โรคระบาดนี้หากแพร่กระจายออกไปเมืองหลวง สามารถล่มสลายได้เลยเมืองหลวงนั้นมีครอบครัวอย่างเสี่ยวฟังอยู่จำนวนมาก เจ้าสามารถมองพวกเขาล้มหายตายจากมีชีวิตอยู่ในนรกบนดินได้หรือไม่ ซึ่งสือชูถามกลับ ชงหวินฟังจบก็ส่ายศีรษะเขามองไม่ออก ใช้ก็ใช้ไปเงินมากมายเพียงนั้นหากไม่ได้ใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ส่วนการร่ำรวยลัวเป็นศัตรูกับแคว้นงั้นไม่ต้องกังวลไปหรอกหากแผนการนั้นเป็นไปตามที่คาดไว้ พวกเรายิ่งร่ำรวยแว่นแคว้นก็จะยิ่งเฟื่องฟูไม่ถูกตัดเหมือนต้นกุ้ยช่ายแล้วเจ้าวางใจเถอะ ซึ่งสือรูปลอบส่งอวินในหัวก็นึกถึงเรื่องระบบภาษีของยุคหลัง ทุกๆอาชีพจะมีการเก็บภาษีที่แตกต่างกัน ราชวงศ์ต้าอินในยามนี้หรือก่อนราชวงศ์ต้าขึ้นล้วนเก็บภาษีจากที่ดิน ในทุกๆปีบรรดาชาวบ้านที่เก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างยากลำบากเกินกว่าครึ่งนั้นต้องส่งเข้าท้องพระคลัง และมีส่วนหนึ่งที่ถูกโกงกินไปเหลือถึงมือชาวบ้านจริงๆเพียงพอให้ไม่อดตายเท่านั้น หากทุกสิ่งเป็นใจก็ยังสามารถใช้ชีวิตไปถึงแก่เฒ่าได้ แต่หากเกิดผิดพลาดขึ้นมาคงไม่รอดแน่ อาศัยผลผลิตที่ได้มาจากที่ดินมาจ่ายเป็นภาษีนั้นเป็นเรื่องล้าหลังมากในภายภาคหน้าถนนสร้างเสร็จ ค่าผ่านทางก็จะเป็นรายรับอย่างหนึ่งพ่อค้าก็จะถูกเก็บภาษีอย่างเป็นสัดส่วน ในหัวของซ่งสือชูมีแผนการเบื้องต้นอยู่แล้ว ส่วนจะทำให้สอดคล้องกับความเป็นจริงอย่างไรนั้นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาทดลองดู ในทุกๆแผนการนโยบายต้องผ่านการปรับให้สอดคล้องกับความเป็นจริงอยู่แล้ว ซึ่งสือชูขยี้ตาแล้วอ่านตำราต่อ ยามดึกหวังต้าเหลียงได้เคาะและเปิดประตูห้องเห็นซึ่งสือชูกำลังอ่านตำรา มองส่งอวินที่นอนหลับสนทออยู่บนพื้นผาดหนึ่งกระแอมเสียงแล้วเอ่ย มีหมอหลายคนที่ถูกองค์ชายสามเกลี่ยมกล่อมสามเร็จได้แอบเดกินทางมาแล้ว ข้าน้อยได้จัดการหาที่พักให้เรียบร้อยแล้วรุ่งสางแม่นางสามารถไปพบปะกับคนเหล่านั้นได้มีล่ะ ให้เหตุผลที่ทำให้หมอหลวงเหล่านี้ออกมาได้น่าจะสามารถน่าจะไม่เลว สีหน้าของหวังต้าเหลียงค่อยๆคลายลงจะทำอะไรในเมืองหลวงนั้นไม่ง่ายเลย ยามนี้มีหมอหลวงมาเพิ่มหลายคนล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาร่วมกันศึกษาก้าวหน้าไปดะ วยกันแบ่งกันรับผิดชอบย่อมพัฒนาเร็วยิ่งขึ้น หวังหลินไปหาคนมาจากที่ใด ซึ่งสื่อชูยิ้มมุมปาก หวังหลินสามารถเป็นธุระให้ในเรื่องนี้เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเห็นคนชนชั้นล่างที่สุดอยู่ในสายตา ไม่ได้ทำทีไปงั้นๆแน่นอนว่าหากหวังหลินกล้าจะมาที่นี่มากินอยู่ร่วมกับผู้ป่วยนางก็จะยิ่งนับถือเพียงแต่ ในยุคสมัยนี้โดยเฉพาะคนที่สามารถก้าวไปถึงจุดนั้นได้อีกทั้งยังไม่มีเครื่องป้องกันอะไร ผู้ใดจะยอมเอร่างกายอันล้ำค่าของตนเองเข้ามาอยู่ในที่ที่มีโรคระบาดหนักเช่นนี้กันเล่า หากไม่ระวังก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้ การที่หวังหลินไม่มาจะเป็นการลดภาระในบรรดาองค์ชายทั้งสามมีเพียงหวังหลินที่คำนึงถึงประชาชน ส่วนสองคนที่เหลือไม่ว่าผู้ใดจะได้ครองราชย์ล้วนแต่จะเป็นทรราชทั้งสิ้น องค์ชายสามเข้าไปหาคนที่สามนักหมอหลวงมา ส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่เป็นคนฝึกหัด พอแก่ตัวก็กลับบ้านเกิดแต่ก็ยังมีติดต่อผ่านทางจดหมาย หมอหลวงที่ออกจากวังไปส่วนใหญ่ก็อาศัยอยู่ในเมืองหลวง ให้สืบหาก็ไม่ใช่เรื่องยาก หวังต้าเหลียงไม่ปิดบังสักนิดซึ่งสื่อชูถามสิ่งใดเขาก็บอกหมด